หยิบไพ่อ่านดวงความรักนะคะสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยนะคะ วันจันทร์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคะ แฟนเอาใจเป็นพิเศษนะคะ ไม่มีปัญหาทะเลาะกันหนักที่เคยมีปัญหาก็เบาลง เขาดีกับเรามากขึ้น เข้าใจเรามากขึ้นค่ะ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันและกันเอาใจกันนะคะ คอยดูแลความรู้สึกของกันและกัน ความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาค่ะความรักของคนเกิดวันอังคารนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณยังไปต่อกันได้เรื่อยๆ ไม่หวานมาก แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะหรือมีเรื่องผิดใจกันรุนแรงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดที่รุนแรงนะคะ คำพูดที่ไม่คิดนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกเก็บกดนะคะ อีกฝ่ายไม่กล้าพูดออกมา แต่เป็นปัญหาเรื้อรังได้นะคะความรักของคนเกิดวันพุธนะคะ มีเรื่องให้ทะเลาะ มีเรื่องผิดใจกัน แต่ก็เป็นเรื่องที่สามารถปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ โดยรวมๆก็ไม่ได้น่าห่วงมากนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการ มีเวลาน้อย ใส่ใจน้อยนะคะ หรือว่าผิดนัดกันนะคะ โอกาสจะเกิดความขัดแย้งเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็มีสูงค่ะ ความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นช่วงที่อาจจะคุยกันได้น้อยลงนะคะ ต่างคนต่างมีหน้าที่มีภาระต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ อาจจะมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะคะ จากการเข้าใจผิด สื่อสารกันผิดนะคะ ความผิดพลาดนี้มีโอกาสจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาเหมือนกันค่ะ ความรักของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณมีเรื่องให้ต้องคิดมากนะคะ เพราะความเบื่อหน่ายอะไรซ้ำๆซากๆนะคะ หันมาปรับความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยนะคะ สำคัญที่สุดเลยก็คือเวลามีปัญหาอย่าเอาเรื่องของเราเอาเรื่องส่วนตัวไปเล่าให้คนนอกฟังนะคะ ปัญหาที่มาเล็กๆมันอาจจะกลายเป็นเรื่องเลอะเทอะใหญ่โตเพราะว่ามีคนอื่นมีตัวละครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ความรักของคนเกิดวันเสาร์นะคะ เป็นช่วงที่คลั่งรักแฟนมาก คลั่งแบบสุดๆ เขาทำอะไรเป็นน่ารักไปหมดเลย เป็นช่วงที่ความรักของคุณสองคนเป็นสีชมพูค่ะ แต่ในความรักที่มีความสุขนี้บางทีมันก็มีมารมาผจญเนาะ คนนั้นคนนี้ก็เริ่มอิจฉาคุณ คนเก่าๆ หรือคนที่แอบชอบคนของคุณเนี่ยก็เข้ามาแทรกแซงระวังนะคะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ระวังเรื่องการคิดมาก คิดไปเอง คิดเองเออเอง มโนเองนะคะ บางทีสถานการณ์ความสัมพันธ์มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ แต่เราก็คิดมากจนเกินไปชวนทะเลาะนะคะ อะไรที่ยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ทำใจร่มๆไว้แล้วก็หันมาทำดีต่อกัน มองข้อดีของกันและกันไว้เสมอดีกว่าค่ะ
Cackle le sourire.